สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโปรแกรมจิต nlp แป๋วค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐ
นุชนุชรีจงปัญญาประพันธ์ค่ะ
ในรายการนี้นะคะเราสองคนก็จะมาพูดคุยสนทนาให้แนวคิดเกี่ยวกับ nlp Neuro Linguistic Programming การใช้ภาษาโปรแกรมสมอง ศาสตร์ซึ่งหากว่าเรานำมาปรับใช้เรียนรู้อย่างถูกต้องนี้นะคะ เราก็จะเข้าควบคุมกำหนดชะตาชีวิตความสุขของชีวิตเราได้ในทันทีทันใดเลยล่ะค่ะ
อืม
เออแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยไม่ใช่ในแต่ละพุธ
เออ
เพราะว่าเราจะเจอกันวันพุธ
ทุกวันพุธอ่า
เออ เราก็จะมีหัวข้อเรื่องต่างๆ ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันที่เราเจอกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน
ใช
แต่เราไม่เคยสังเกต
่ อืม
หรือเราอาจจะมองมาในมุมอื่นๆ เราไม่ได้มองลึกในลักษณะแบบ
อืม
nlp
เนาะ
นะคะ วันนี้นุช
เรื่องบางเรื่องมีเป็นปัญหาโลกแตกด้วยนะพี่
โอ้ยส่วนมากเราคุยกันก็มันปัญหาทั้งนั้นแหละ
เนาะวันนี้มีมาอีกแล้วค่ะ
อ่ะว่า
อ่าคำถามนี้ฝากเอาไว้อยู่ใน Facebook Fanpage ของพี่แป๋วนะคะ
อือหือ
อือหือเป็นปัญหาที่ฟังดูสั้นๆ แต่มันก็เข้าใจเข้าใจได้เนาะ
อืม
อ่ะพี่คนนี้เขาบอกว่าชีวิตมีแต่คนมาขอยืมเงินค่ะ
อืม
โอ้โห พอมีเงินเข้าหน่อยก็มีแต่คนมาขอยืม
โถ
โดยเฉพาะพี่น้องค่ะ อืมถ้าเราไม่ให้เนี่ยก็จะไม่สบายใจ
เออ อืม
จะทำยังไงให้เขาไม่มายืมเงินเราคะ อืมทำไมพวกเขาเป็นแบบนี้ เขาไม่คิดบ้างหรอว่าเราเนี่ยลำบาก เราจะทำยังไงถึงจะแก้นิสัยพวกเขาได้คะ เออ
ทำทำไม่ได้ค่ะ
แก้นิสัยเขา
แก้ไม่ได้
เออ
แล้วก็ไม่สามารถตอบได้ด้วยว่าเราจะไปแก้เขายังไง
อ่ะ
ทำยังไงอย่าให้เขามายืมตังค์
เออ
เธอปัญหาโลกแตกคิดไม่ได้หรอก
เนอะแล้วเราจะทำยังไงอะถ้าเราเจอแบบเนี้ยนุชคิดว่าคนส่วนใหญ่เจอแบบนี้ พี่แป๋วเจอจนพี่แป๋วตั้ง status เลยอะ
<laughs> ถ้าใครสังเกต status ไลน์นะ status ของพี่แป๋วเขียนว่าอะไรนะเพื่อนกันเพื่อนกันไม่คุยเรื่องเงิน
เออ เออเป็นเพื่อนกัน เออ
<laughs> เอาง่ายๆอย่างนี้เลยขอโทษคาถานี้ได้ผล
เออ อ่า
ใช้มาสองปี
จ้ะ
อย่างนี้เลยแต่ว่าแรกๆไม่มีใครคุยเลย
เออไม่มีใครคุยเรื่องเงินเลยแล้วก็ไม่มีใครคุยกับพี่แป๋วด้วย
เออคือลักษณะที่เขียนอย่างนี้ให้รู้เลยนะว่ากับฉันแกไม่ต้องคุยเรื่องเงินแต่ถ้าฉันหมดเงินฉันยืมแกเออคือคือคือประเด็นนี้มันเป็นประเด็นคลาสสิกเว้ย
อ่า อ่า ฉันคุย อืม
พี่แป๋วแบ่งออกเป็นสองโซนถ้าจะคุยเรื่องการยืมสตังค์มีสองโซนโซนที่หนึ่งก็คือผู้ยืมโซนที่สองคือผู้ถูกยืม
อือฮึ อ่า
ไอ้คนที่มายืมเนี่ยหรือลูกหนี้เนี่ยเราแทบไม่ต้องคุยอะไรมาก
อืม
เออถามจริงเคยอยู่ในฐานะคนไปยืมเขาปะ
ไม่เคยค่ะพี่
เฮ้ยพูดจริงดิเอาจริง
จริง เอาจริง
หน้าแกจนอย่างนี้เนี่ยนะแกไม่เคยยืมจริงเหรอ
เป็น เป็นคนที่ดิ้นรนด้วยตัวเองมาตลอดค่ะพี่
อ้าวจริงเหรอเฮ้ย amazing amazing
จริงค่ะ ไม่เคยค่ะ จริงค่ะ
เออเออแต่ก็ยอมรับ ยอมรับว่ามันก็มีนะ
อ่าฮะ
คนที่เขารู้สึกว่าฉันยอมเหนื่อยยอมลำบากยอมทุกอย่างแล้วการยืมเงินจะเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตที่คิด
เออ ถูกค่ะ
อ่าทีนี้ เราจะคุยกันถึงกรณีคนที่หยิบยืมเงินกันง่ายๆจนเป็นนิสัยมา
อ่าเออมันมันมีเป็นนิสัยด้วยเหรอ
อ่า มีค่ะมีเป็นนิสัยอย่างเช่นให้สังเกตนะใครบางคนอาจเจออย่างเช่นคนคนหนึ่งพอทุกๆวันที่ยี่สิบก็ได้เขาก็จะมายืมเงินเราในอัตราเท่าเดิมเท่าเดิมอะค่ะแล้ว
ทุกๆเดือน
ค่ะแล้วพอถึงสิ้นเดือนเขาก็เอาเงินกลับมาคืนเรานะคะแล้วพอถึงลูปเวลาเดิมๆเขาจะกลับมายืมอีกในอัตราเท่าเดิมอะค่ะ
อ่า อ่า
แล้วพอถึงสิ้นเดือนเขาก็คืนเราแล้วพอถึงวันนี้ก็จะมันจะเป็นลูปวงกลมเหมือนเราจะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของเขาเลย
อ่า
อันนี้จะเป็นโครงสร้างของการใช้เป็นนิสัยโปรแกรมในสมองของเขาเนี่ยจะบอกว่าไม่เป็นไรฉันมายืมคนนี้ได้ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีโปรแกรมเก็บเงินหรือใช้เงินให้พอดีเงินจะถูกใช้ไปตามโครงสร้างวันที่นี่แล้วพอถึงวันนี้กลับมายืมคนนี้ใหม่
อ่าฮะ อืม อ
แล้วก็จะทำแบืบเดิมซ้ำๆซ้ำๆนะคะการยืมเงินก็เหมือนกันเวลาที่เราอ่ะยืมยืมง่ายๆยืมบ่อยๆ
ม อือฮึ อือฮึ
แล้วได้ทุกครั้งเราก็กำลังจะบอกสมองของเราว่าก็นี่ไงก็ยืมอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยได้
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะมาตีกลับตรงที่ว่าเราจะไม่พยายามทำอะไรเลยเพราะเรารู้ว่าเราเนี่ยทำแบบเนี้ยยืมคนเนี้ยยืมคนนั้นแล้วก็พูดคนนั้นด้วยวิธีการอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้สตังค์มา
อ่า อ่า
มันก็จะเกิดเป็นโครงสร้างในสมองของคนที่ขี้ยืมตังค์ชาวบ้าน
อ่า
อย่าคิดนะว่าเขาอ่ะจะพยายามใช้เงินของเขาให้พออย่าคิด no way
อ่า
เขาจะยืมอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นใครที่โดนยืมแล้วทนไม่ไหวหนีค่ะ
อ่าฮะ
<laughs> เราทำอะไรไม่ได้นะบอกซะก่อน
อ่า
แล้วโครงสร้างกลุ่มนี้เขาจะมาแปลก เขาจะมีคือเขาจะมีภาพเป้าของเขาในหัว
อืม
ประทับไว้แล้วเหมือนกันว่า
อือฮึ
เงินจะต้องมาอยู่ในกระเป๋าฉันเดือนนี้สมมุติว่า ห้าพัน บาท
อือฮึ
แล้ววิธีการก็จะยิงในหัวเขาจะมีวิธีปรากฏขึ้นเช่น ลูกป่วยพ่อไม่สบายแม่เป็นเบาหวานเข้าโรงพยาบาลยังไม่ออก
อืม
ลูกไม่สบายด้วยวันนี้ตัวร้อนเงินหมดพอดีเปียแชร์ก็ไม่ได้สามีก็เกือบจะล้มตายใส่เหตุผลจะมาสารพัด
เออ
แล้วไอ้คนถูกยืมมันจะสะเทือนใจ
เออ
เมื่อไหร่ที่ไม่ให้ด้วยเหตุผลอย่างนี้เราจะดูเป็นคนเลว
เออ
ซึ่งเราจะถูกปลูกฝังมาเหมือนกันเราจะกลัวมากกลัวเป็นแบบกลัวไม่เป็นนางฟ้า
อ่า
เราก็จะให้ยืมทั้งที่อัดอั้นตันใจ
อ่า
เออแต่โครงสร้างของของของคนยืมมันไปอีกทิศหนึ่งนะเขาไม่ได้คิดว่าคุณจะเป็นอะไรแต่เขาคิดว่าเขาวางเป้าไว้แล้วว่าเขาต้องได้
อ่าฮะ
ห้าพัน เขาต้องได้
อืม
พูดอะไรก็ได้แต่ต้องได้นะ
อืม
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า เป็นคนยืมเงินอีกแบบหนึ่งนะแต่คนยืมเงินชนิดที่เขาไม่มีจริงๆจำเป็นจนด้วยเกล้าจริงๆก็มีนะคะ
อ่าอย่าเหมารวม
แต่เขา อ่าเหมารวมไม่ได้ดิแปลเออถูกต้องโอเคไม่ใช้คำถูก
เออ
ไม่ได้หมายถึงคนที่มายืมเงินทุกคนจะเป็นอย่างนี้ไปหมด
อ่าฮะ
ใครบางคนเขาเดือดร้อนจริงๆอ่ะแล้วถามว่าหนูจะรู้ได้ไงอ่ะว่าเขา
อืม
หนูควรจะให้เขาหรือเปล่า
อืม
สัญชาตญาณบอกเราตลอดเวลาบางคนน่ะคุณรู้เลยนะคุณให้เขายืมได้คุณมั่นใจคุณบอกเขาด้วยว่ามีเมื่อไหร่ค่อยมาคืน
อืม อืม
และไอ้คนคนนั้นก็แปลกมันไม่เคยเหนียวหนี้ใส่คุณ
อ่า
มันก็จะรักษาเครดิตแล้วคุณรู้สึกคุณวางใจไปเลยเดี๋ยวมันคืน
อ่า
เราจะรับรู้โดยสัญชาตญาณเรารู้จักสมองเราได้ประมวลผลเรียบร้อยแล้วและสมองเราประมวลผลตลอดเวลา
อ่าฮะ อืม
แต่ใครบางคนแค่เขาเอ่ยปากจะยืมคุณรู้สึก มันเกิดกระแสวิ่งปราดในหัวใจไหม
อืม
อึดอัดใจแล้วไม่รู้จะปฏิเสธยังไงอะ
เออ
ออกตัวก็ไม่ได้
อ่า
คือมันมันปวดร้าวอะแต่เราก็อึดอัดใจแต่เราก็ให้เขา
อ่า
ไอ้แบบข้างหลังเนี่ย ร้อยทั้งร้อยถึงเวลาเขาก็จะไม่ได้คืนแล้วก็จะมีเหตุผลในการเพิกเฉย
เออ
หรือมีเหตุผลในการบอกว่าทำไมยังไม่ได้หรือพูดง่ายๆเลยว่ายังคืนไม่ได้แล้วมันง่ายมากจนเรารู้สึกว่าทำไมมันต่างจากตอนมายืมจัง
เออนั่นสิ
ใช่ไหมฮะตอนเขามายืมนี่แบบน่าจะละห้อยค่ะหางตาตกปากตกทุกอย่างคือโลกมันแย่โลกกำลังจะทับใส่เขา
เออ อ่ะถูก
เราเลยต้องให้
เออ
พอยืมไปแล้วถึงวันคืน ก็ไม่มีอ่ะ
อ่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ไม่หนีไม่จ่าย ไอ้คนทวงชิบหายเลย
เออ
กูก็ไม่มีเหมือนกันไง
เออ
เออแล้วโครงสร้างจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าจะไปบอกว่าทำยังไงอย่าให้เขายืมทำไม่ได้
อืม
ทำไมเขาคิดอย่างนั้นนะพี่ไม่ทราบเรื่องของเขา
เออ
เราจะทำยังไงให้เขาไม่เป็นคนอย่างนี้ได้ไหมทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเขาเลือกแล้วว่าเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็น
อ่า เออ
อ่ะกลับมาที่เรา
เออ
ผู้จะโดนยืมกันดีกว่า
เออไอ้ผู้ที่ใช่คนที่จะถูกยืมนี่แหละ
โอ้ยไม่ไม่ ฉันฉันไม่ใช่ผู้จะโดนยืมฉันไม่มีโปรแกรมนี้
ฮะ เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
ฉันไม่โดนยืมฉันไม่ใช่ผู้ที่ว้ายสมองไม่รู้จักคำว่าไม่
เอาใหม่ค่ะท่านผู้ชมและพี่แป๋ว
ฉันจะเรียงยังไงดี แต่เป็นผู้หญิงที่รายล้อมรอบไปด้วยผู้ที่มีเงิน
เออ
เขาต่างหากที่จะโดนแป๋วยืมเอา ระบบเป็นอย่างนี้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ค่ะ
เฮ้ยแต่ฉันจะบอกว่าระบบฉันเป็นอย่างนั้นจริงๆจริงเพื่อนที่อยู่รอบๆตัวแป๋วทุกคนเนี่ย
อ้าวตายละ อ่า
เป็นเพื่อนที่แป๋วรู้เลยนะรู้โดยจิตใต้สำนึกเลยว่าในวันที่เดือดร้อนเดินเข้าไปแล้วเขาพร้อม support เรา
อืม
คือคนที่อยู่รอบๆตัวเราอ่ะเป็นผลจากการเลือกของเราเพราะฉะนั้นถ้าคนอยู่รอบๆตัวคุณอ่ะรุมที่จะมาดึงถึงเงินของคุณ คุณก็ได้มีอะไรบางอย่างในตัวคุณเลือกที่จะให้มีเขารอบตัวคุณแล้วเหมือนกัน
อ๋อคนส่วนใหญ่ชอบใช้คำว่าฉันเลือกเพื่อนไม่ได้
ก็เลือกแล้วที่จะเลือกไม่ได้ไง
อ๋อ
ไม่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกคุณได้เลือกไปเรียบร้อยแล้วเสมอ
เออ
นะคะ
ไม่จำเป็นว่าทำงานที่เดียวกันหรือเรียนที่เดียวกันเขาจะต้องเป็นเพื่อนเราสนิทกับเราเราให้เขายืมตังค์ได้เสมอไปไม่จำเป็นเลย
อืม ไม่ไม่จำเป็น ไม่ไม่
เออ
อันนี้จริงแบบ เราใช้สัญชาตญาณนิดหนึ่งเวลาจะให้คนยืมตังค์อะ
อ่าฮะ
แล้วสัญชาตญาณมนุษย์ไม่เคยพลาดนะคะ
เออ
ถ้าไม่สบายใจในการที่จะให้ไม่ต้องให้ตั้งแต่แรก
แม้แต่นิดเดียว
ไม่ไม่ควรเพราะว่ามันจะทำให้คุณกลายเป็นนางฟ้าตัวปลอม
อ่าฮะ เออ
แล้วเพราะอะไรสมมตินะสมมตินุชนุชมายืมตังค์พี่แป๋วแล้วพี่แป๋วไม่อยากให้แล้วพี่แป๋วตัดสินใจให้พี่แป๋วก็กำลังส่งสัญญาณให้กับสมองตัวเองว่าก็ให้ไปเถอะ
ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวครั้งต่อไปนุชมาสมองตัวนี้ก็ยิงให้ไปเถอะพี่แป๋วก็กำลังฝึกตัวเองให้ให้ไปเถอะทุกครั้งทรมานแล้วให้ไปเถอะทรมานแล้วให้ไปเถอะ
อืม อ้อ
พี่แป๋วก็กำลังวางยาตัวเองเหมือนกันไง
อ่า
ทีนี้ถ้าเราจะฝึกในการปฏิเสธเราก็ต้องปฏิเสธเพื่อให้สมองสั่งว่า ปฏิเสธได้แล้วภูมิใจแล้วดีใจแล้วครั้งต่อไปเส้นของการปฏิเสธมันแข็งแรงขึ้นหนักแน่นมากขึ้น
อืม อื
แน่นนิ่งจนกลายเป็นปฏิเสธอัตโนมัติมันก็จะไปขึ้น status อยู่ในไลน์ของมันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนกันเราไม่คุยเรื่องเงิน
เฮ้ยพี่แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวมันละเอียดอ่อนนะถ้าไม่ให้ยืมนี่คือหมายความว่า
ฮะ อืม
เหมือนเป็นเป็น เป็นพี่น้องเป็นญาติที่ไม่ดีทิ้งญาติอะไรแบบเนี้ยเออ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 
ไอ้ไอ้คนไม่เอาญาติไอ้คนไม่เอา วงตระกูลไม่เอาสายเลือดแกมันชั่ว
ไม่เออ เออ โอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นมั้งพี่
เออแล้วนี่คือสิ่งที่วางยาเรามากที่สุดเลยนะ
เออ
เวลาเวลามีคนในวงตระกูลมาขอยืมอะเราก็ต้องแยกแยะอีก
อือฮึ
ใครบางคนขยันทำมาหากินแล้วเขาไม่มีจริงๆ
อืม
เราให้ได้อยู่แล้วโดยธรรมชาติบางคนให้แบบมึงเอาไปเลย
ค่ะ
ไม่ต้องคืนเอาไปตั้งตัวให้ได้แล้วสนับสนุนแต่บางคนก็รู้ไง
อ่ะ
รู้ไงว่าเงินมันจะหายไปทางไหนรู้ไงว่าเงินที่ให้ไปไม่เคยเอาไปสร้างเงินต่อ
เออ
เรารู้อยู่เต็มอกถ้าอย่างนั้นพี่แป๋วค่อนข้างมีความเด็ดขาดในการฝึกให้ตัวเองปฏิเสธแบบขาดนะคะ
อือฮึ
ปฏิเสธขาดมีหลักการเหตุผลแล้วหันหลังฟลิบเลย
อืม
เป็นคือคือฝึกตัวเองมาเหมือนกัน
อือฮึ
คือ มันต้องเป็นเรื่องที่ฝึกการปฏิเสธอย่างมีพลังเป็นเรื่องที่ต้องฝึกเช่นกัน
ค่ะ
การปฏิเสธมนุษย์นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณปฏิเสธแบบลังเลอะค่ะมนุษย์ smell fear
อือฮึ
เขาจะได้กลิ่นความลังเลของคุณแล้วเขาจะเข้าเสียบ
ค่ะ
เขาจะได้ไปค่ะ
มีกลิ่นความลังเลด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมนุษย์ได้กลิ่นก็มันรู้อยู่ก็เวลาคุณลังเลอะ
เออ
เราก็ไม่ค่อยมีอะ
เออ เออ
ลักษณะมันออกมันอ่อนนะคะ
อ่าอ่าอ่า
เราเราก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันอะ เธอแต่เราลำบากจริงๆนะเนี่ยแบบ
เออ
ลูกไม่สบายอะแล้วเราจะพาเขาไปหาหมอได้ไงก็ตัวร้อนทั้งคืนอะ
อืม
เดี๋ยวเรากลับไปดูให้ก็แล้วกัน
เริ่มละ
ใช่ไหมคะแล้วอีกคนพอเขาเห็นโครงสร้างหวั่นไหวปุ๊บเขาจะเริ่มกระทุ้งใหม่
<laughs> เออ อืม
นี่นี่มันคือปฏิกิริยาของมนุษย์ที่ที่เราทำต่อกันเป็นปกติ
อืม
ถ้าคุณรู้ไม่ทันคุณก็จะตกหลุมโพะลงไปค่ะ
อืม
คุณก็จะไปเอาสตังค์ที่คุณก็รู้รู้อยู่เต็มอกนี่แหละให้ไปแล้วเขาก็ไม่คืนดีไม่ดีก็ไม่ใช่ลูกป่วยไม่รู้เอาไปทำอะไรคุณรู้อยู่แล้วอ่ะ
อืม
คุณก็มาให้เขาแล้วคุณก็มานั่งแบบ อึดอัดบีบหัวใจตัวเองเฮ้ยนี่มันเป็นเรื่องที่ไม่โอเคมากๆถ้าไม่เต็มใจจะให้จงปฏิเสธอย่างมีพลังตั้งแต่ครั้งแรกเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้กับสมองว่าฉันปฏิเสธได้
อืม อืม
ฉันเป็นผู้สร้างเม็ดเงินนึกภาพตามฉันเป็นผู้สร้างเม็ดเงินและฉันเป็นผู้ควบคุมเงินของฉันด้วยตัวฉันเองเสมอ
อืม
รู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
เห็นภาพอะไร
เห็นเงินนั้นเป็นของฉันถ้าฉันไม่ให้คุณก็ไม่มีทางได้ไป
ฉันคือผู้ควบคุม
อ่า
นี่คือการฝึกในเบื้องต้นแบบง่ายๆไม่ต้องมีเทคนิคอะไร
อือฮึ
เขียนคำคำนี้ไว้ฉันเป็นผู้สร้างเม็ดเงินและฉันเป็นผู้ควบคุมเงินได้เสมอ
อืม
เสมอ ทุกสถานการณ์
อืมอืม
เห็นภาพตามไหมคะ
อืม
คุณจำเป็นต้องท่องอ่ะเช้ายี่สิบรอบเย็นยี่สิบรอบคุณต้องจบด้วยคำนี้จนกว่าคุณปฏิเสธได้อย่างมีพลังที่สุด
อืม
แล้วการปฏิเสธแบบมีพลังแม้เพียงครั้งเดียวส่งผลกระทบกับคุณทั้งชีวิต คุณจะรู้เลยว่าคุณเข้าควบคุมอำนาจนั้นแล้วจริงๆ
อืม
แล้วไอ้พลังแห่งการปฏิเสธจะติดตัวคุณไป
อือฮึ
คุณรู้ไหมว่าหลังจากนั้นจะไม่ค่อยมีใครกล้ายืมเงินคุณ
อ่า
และจริงๆมันดูง่ายมากเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเราเอาเธอนั่นน่ะสิดูอะไรล่ะ
ดูอะไรนั่นน่ะสิไงดูอะไรนั่นน่ะสิดูอะไร
มันนั่นน่ะสิไปแล้ว สมองเธอวิ่งไปตรงไหนล่ะถึงนั่นน่ะสิเธอรู้ว่าฉันจะพูดอะไรมันนั่นน่ะสิ automatic เห็นไหม
<laughs> มันอยู่ใกล้กันมากไงพี่มองตาก็รู้ใจ
มัน มัน ฉันเลยแบบเฮ้ยฉันยังไม่พูดอะไรเลยนั่นน่ะสิ
ฮึ อ่ะจะพูดว่า
เออมัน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 ดูง่ายมาก เวลาที่จะดูว่าคนคนหนึ่งเขามีโครงสร้างในการจะคืนเงินเรา หรือเขามีความคิดยังไง ง่ายๆ เคยได้ยินประโยคเหล่านี้ไหมใครบางคนก็จะบอกกับคุณว่า พวกที่ยืมตังค์อะนะ คือถ้าเขามีอ่ะเขาก็ไม่มายืมเราหรอก เวลาจะให้เงินใครยืมนะ ให้รู้ไว้เลยนะว่า ถ้ายืมไปแล้วอ่ะ ก็เหมือนกับจ่ายให้เปล่าๆอ่ะ
อืม
ไม่มีทางได้คืนหรอก
อืม
มันมันเป็นเรื่องธรรมดามาก
เออ
แปลว่าอะไรรู้ไหม อย่าให้อีกคนที่พูดเมื่อกี้ยืมตังค์
ถูก
นึกออกมา แผนของเขาเดี๋ยวโครงสร้างในหัวมันออกมาว่าถ้าเมื่อไหร่คนยืมตังค์
<laughs> อ่า
ก็ไม่มีตังค์จะคืน
ถูก
ถ้าให้มาแล้วก็เหมือนก็ต้องให้เปล่า
อ่า
อย่าให้อีกคนเมื่อกี้ยืมนะ
เพราะมันไม่คืนแน่นอน
เริ่มอ่านออกแล้วยังว่าเวลาแอนอ่านแอนเวลาแอน
<laughs>
<laughs> เวลาอ่านอ่านโปรแกรมในหัวของคนนะว่าเขามีโครงสร้างอะไรอ่านจากภาษาได้ยังไง
เออ อืม เออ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 
นะเริ่มรู้ใช่ไหม
เริ่มรู้เริ่มรู้
กลับกลับไปฟังนะว่าเธอจะคิดว่าคนที่เขายืมเงินคนอื่นเป็นยังไงแล้วคุณดูคำตอบเขา
อ่า
คำตอบเขา
เออป้องกันตัวเองไว้ก่อนเลย
ใช่
ไปฟังคำตอบไว้เลยว่าไอเนี่ยมันจะตอบเราว่ายังไง
อ่าใช่ในกลุ่มพี่แป๋วเล่นอย่างนี้ตอนที่เราฝึก
อ่า
nlp มาใหม่ๆเว้ยพี่แป๋วก็มาฝึกกับกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มพี่แป๋วจะมีกลุ่มเพื่อนจนเพื่อนปานกลางและเพื่อนรวย
ค่ะ อืมโอ้โหแยกเลเวล
นะ มีการ แยกเลเวลแล้วเพราะว่าในเลเวลพวกนี้เอามาคลุกกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขามีธรรมชาติที่แบบไม่เหมือนกันนะคะอ่ะกลุ่มเพื่อนจนที่ขยันรู้จักมาเป็นสิบปีแล้วเป็นกลุ่มนิสัยดี
อ่า ไม่เหมือนกันอ่า อือหือ
แต่ว่าเราไม่ได้เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทอง
อืม
นะเขาก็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 อยู่ในฐานะ ระดับล่างแล้วก็ต้องสร้างตัว
อืม
นะคะกลุ่มนี้พี่แป๋วก็ test เลย เฮ้ยเฮ้ยแกแก ถ้าเกิดว่าแบบ เออเออมีคนมายืมตังค์แกแล้วแกทำยังไงไอ้นี่โพล่งขึ้นมาเลยเฮ้ยเพื่อนกันไม่คุยเรื่องเงินเว้ยฉันบอกเลยนะไม่
เออ
เรารู้เลย คนนี้คนนี้โอเค
เออเออเออ
คนนี้โอเคหมายความว่าถ้าเขาเดือดร้อนอะไรเนี่ยเราเราเราช่วยได้ด้วย
เออ อ่าฮะ
นะคะแล้วก็อีกคนนึงบอกว่า ยืมอะไรพี่ ตั้งใจทำเองให้ได้ดีกว่าว่ะยืมเราก็ต้องคืนเขาอะ แต่ถ้าเราทำเองนะเราก็ไม่ต้องคืนใครป่ะวะ ไอ้คนนี้โอเคเห็นเห็นโครงสร้างไหมเห็นโครงสร้างไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะสำรวจได้ค่ะว่าใครเนี่ยเอาหมาลงก่อนยุ่งจริงๆเลยน้องแอล
เออ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า <laughs>
ใครที่เขามีโครงสร้างยังไงเกี่ยวกับเรื่องการหยิบยืมเงินนะคะ
อือฮึ
เออนี่จะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง ไปนวดแผนโบราณ
อ่าฮะค่ะ
เออ ก็นวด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 อย่างมีความสุข หมอนวดหมอนวดอีฉันค่ะ โทรศัพท์ก็นวดนวดโทรศัพท์ก็ดังนางก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยเด้อ ขอโทษด้วยค่ะคุณ เขาบอกอย่างนี้ พี่แป๋วก็ตามสบาย เขาก็เหลือมือข้างหนึ่งนวดขาแป๋วไปอีกมือหนึ่งเขาก็คุยโทรศัพท์ เนื้อหาที่เขาคุยนะ ถึงจะคุยอีสานแป๋วก็จับใจความได้ มันมีคนคนหนึ่งอยู่ในวงตระกูลโทรมายืมสตังค์เขา
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่มีตังค์
อืม
เนี่ยแล้วอีกฝั่งหนึ่งอะต้องถามเกี่ยวกับว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่แน่ๆ เพราะแป๋วเห็นฝั่งของเราอะตอบว่าเงินน่ะเพิ่งได้มาเท่านี้เท่านี้แล้วก็แจกแจงการใช้ไปว่าจ่ายค่าหอพักจ่ายค่ากินจ่ายค่าลูกอันนี้เท่านี้เท่านี้
อืม
ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่นี้เองนะ จะมายืมได้ยังไง ถ้ายืมนะไม่พอแน่ๆ
อืม
แล้วก็มีการลักษณะของการยื้อไปยื้อมาของอีกฝั่ง แล้วฝั่งเราเนี่ย ปฏิเสธตอนแรกแต่ตอนท้ายอ่อน
อ้าว <laughs>
เดี๋ยวสิไปดูมาให้อะไรสักอย่างประมาณเนี้ยแล้วเขาก็วางหูแล้วเขาว่า
เออ
emotion พลังงานไม่ดีแล้วหงุดหงิด เรารู้เลยเขาถอนใจแล้วก็นวดแล้วหน้าหงิก
อ่าฮะ
เรารู้แล้ว เราก็เลยแกล้งถาม
อืม
เออทำงานที่นี่ได้เงินเดือนเยอะไหมหรอ เออเขาคิดเงินกันยังไงหรออะไรเงี้ย เราเริ่มไต่ลำดับอยากดูระบบ ปรากฏว่าเขาคุยไปเรื่อยๆสักพักเขาก็หลุดมาเขาบอกว่า หนูไม่อยากจะได้เงินเยอะๆหรอก พอได้เงินเยอะๆนะคนที่บ้านเขาก็รู้ว่าหนูได้เท่าไหร่แล้วก็คอยจะมาถามจะมาขอยืมอย่างเงี้ย ถ้าหนูไม่มีหนูก็สบายใจเวลาบอกเขาว่าไม่มีเราก็ไม่ผิดไง
อืม โอ
ไอ้โดน้เลย
ย
เป็นกันหรือเปล่า
เออนั่นสิมันเป็นการโปรแกรมสมองตัวเองด้วยนะ
ใช่ค่ะคือ
เออ
คือ คือถ้าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยติดอยู่กับความจนนะคะ มันจะมีติ่งตรงนี้งอกขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ
อืม
คือเราจะเผาผลาญเงินของตัวเอง เราจะไม่ไม่ยอมทำงานที่ได้เงินเยอะๆ
อืม
เพราะเรากลัวว่าเราจะรับมือกับสถานการณ์นี้ไม่ได้ เรากลัวว่าถ้าเราปฏิเสธคนมายืมแล้วอะค่ะ เราจะกลายเป็นคนไม่ดี เป็นคนที่กขคไม่เข้าพวก สังคมไม่เอาเรา
เออ อ่าฮะ
โดยเฉพาะคำหนึ่งที่วางยาเราที่สุดก็คือคำที่บอกว่า แกไม่ให้เขายืมในอนาคตถ้าแกเดือดร้อนต้องไปพึ่งเขาล่ะ
อ่า
คำนี้มันจะซุกซ่อนในจิตใต้สำนึกเรา ทำให้ถ้าเราไม่ให้เขาเราก็กลัววันหนึ่งเราลำบากแล้วเราจะไปยืมใคร สังเกตดีๆแบบพูดถูกไหม
เออ
แต่กลับภาพใหม่ กลับภาพใหม่ดีๆ ไอ้คนนั้นน่ะมันลำบากมันยืมเรามาเป็นร้อยครั้งทั้งชีวิต ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันคิดไม่ออกว่าฉันไปยืมแกตอนไหน ในอนาคตฉันก็รู้ว่าฉันก็คงไม่ได้ยืมแกเหมือนกัน
เออ
เพราะแกก็จะบอกฉันง่ายๆและสบายๆ เพราะแกพูดทั้งชีวิตว่าก็กูไม่มีอ่ะ
เออ
แล้วแกพูดสบายมากไง เพราะว่าโปรแกรมของแกคือไม่มี
อ่าฮะ
แล้วเราล่ะ โอเคหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องปฏิเสธใครเนี่ย นึกไว้ดีๆนะคะ เราเป็นผู้สร้างเงิน เราควบคุมเงินของเราได้
อืม อืม
เราเป็นคนกำหนดว่าเราจะให้ใคร
อืม
ไม่ให้ใคร
อืม
เราเป็นคนกำหนดท่องไว้ให้ขึ้นใจ
อืม
อืม
เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้
เปลี่ยนได้ เออแกจริง
<laughs> อันนี้ก็ต้องท่องให้ขึ้นใจเหมือนกันนะ
คือละแวกนี้ใครที่ได้ยินดิฉันไปหมดแล้ว
อ่าฮะ
ไม่มีใครกล้ายืมดิฉันค่ะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> เราจะบอกว่าเวลาคบเพื่อนนี่นะ เลือกคบ
อ่าฮะ
ให้เลือกคบเพื่อนรวยอย่าคบเพื่อนจน
อืม
คบเพื่อนจนเขายืมตังค์เราคบเพื่อนรวยเรายืมตังค์มัน
อ่า เรายืมตังค์เพื่อน
<laughs> ถ้าเพื่อนรวยได้ยินมันก็คงจะเลิกคบเหมือนกันเฮ้ยแต่เรื่องจริงนะ คนรวยเนี่ยเขาไม่ค่อยยืมตังค์กันหรอกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยืมเขายืมกันเป็นล้านล้าน
<laughs> ซึ่งเราก็ไม่มีให้เขาอยู่แล้ว
ซึ่งแปลกนะถ้าคนจนยืมนะเขาจะยืมบางทีสามร้อยห้าร้อยเขาบอกยืมไปกินข้าว
อ่า
เออแล้วเมื่อไหร่ที่เขายืมน้อยๆเราจะสะเทือนใจเพราะเราจะเริ่มคำนวณโปรแกรมนี้เขายืมไปกินข้าวกลัวเขาไม่มีข้าวกิน
อ่าถูก
ปรากฏว่าเขาก็ยืมห้าร้อยอ่ะเขายืมทุกห้าวัน คือมันไปกินวันละร้อยสบายใจเนี่ยไปคำนวณดีๆนะไอ้โครงสร้างพวกนี้เนี่ยอ่านกันไม่ออกเนี่ยเราอุ้มเขาจนเราตายเลยนะแล้วเราก็บอกว่าเราเป็นคนดีเป็นคนใจกว้างที่ไหนได้กลับมานอนแล้วรู้สึกแย่กับตัวเองที่สุดมันไม่โอเคอะค่ะ
อืม
อืมจบข่าว
จบข่าว
อ่ะ
เวลาหมดอีกแล้วลาสิอย่าเดี๋ยวอย่าพึ่งสิพี่อ่ะท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราแล้วนะคะอย่าลืม
ลาสิลา เอายังยัง
subscribe YouTube Channel ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีคำถามอยากจะให้พี่แป๋วตอบนะคะก็สามารถเขียนเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage แป๋ว nlp ค่ะ
อ่าฮะวันนี้เราทั้งคู่ไปกันดีกว่าเนาะ
เนาะพบกันใหม่วันพุธหน้าขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมรายการโปรแกรมจิต nlp สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ